ค้างค่างวดจะเข้างวดที่สามแล้วต้องทำยังไงต่อดีครับ ตอบคำถามนี้กันนะคะ กรณีที่เราค้างค่างวดนะคะ แต่เรายังไม่ถูกบอกเลิกสัญญา และประสงค์จะใช้ไฟแนนซ์เดิมนะคะ ให้เราจ่ายเข้าไป หนึ่งถึงสอง งวดนะคะ เพื่อให้ลดการค้างชำระลงไม่ให้ถูกบอกเลิกสัญญานะคะ ทุกเดือนต่อมาหลังจากนี้จ่ายให้ตรงห้ามค้างนะคะ กรณีที่เราหมุนเงินทันแล้วนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นมากแล้วเราสามารถไปตัดค่างวดเพื่อไม่ให้เกิดการค้างชำระได้นะคะ แต่กรณีที่เรานะคะโดนถูกบอกเลิกสัญญาแล้วนะคะเราต้องจ่ายเต็มสามงวดตามหนังสือแจ้ง ภายในระยะเวลา สามสิบ วันที่หนังสือกำหนดนะคะ กรณีที่เราจะใช้ไฟแนนซ์เดิมนะคะ ทางไฟแนนซ์ก็จะต่อสัญญาให้เราผ่อนได้ตามปกติ หรือเราไม่ต้องการที่จะใช้งานรถแล้ว เราก็ลองขายดาวเปลี่ยนสัญญานะคะ หรือเปลี่ยนผู้เช่าซื้อคนใหม่กู้แทนเรา เช่นญาติพี่น้องที่เราไว้ใจได้นะคะ เพื่อผ่อนต่อ โดยใช้ชื่อคนอื่นนั่นเองนะคะ หรือกรณีที่เราผ่อนมาได้หลายปีแล้วนะคะสี่ข้อห้าปีขึ้นไปลองหาไฟแนนซ์มาปิดย้ายโยกย้ายไฟแนนซ์เปลี่ยนไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นผ่อนใหม่นั่นเองนะคะ หรือจะขายรถไปเลยเพื่อปิดสัญญาหนี้ตรงนี้ไปนะคะ ท่านใดสนใจรีไฟแนนซ์ย้ายไฟแนนซ์ปิดบัญชีเริ่มต้นผ่อนใหม่ กรณีค้างค่างวดหลายงวดรถจะโดนยึดแต่ติดเครดิตติดแบล็คลิสต์นะคะ สามารถติดต่อจูช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ โดยนะคะ สามารถส่งรูปรถพร้อมสำเนารถเข้ามาเช็คราคาประเมินได้ค่ะ กรณีราคาประเมินจากเราสูงกว่ายอดปิดบัญชีของคุณลูกค้าทำได้ค่ะ